กว้างเขาก็เกือบ
จุงกะสบายดีพี่น้องบางประโอน ครับผม สวัสดีเช้าเช้าวันจันทร์ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่ง เช่นเคยครับผมวันนี้เราก็ พาทุกคน มาเข้าป่า วันนี้เรา อยู่ที่ป่า ทางอำเภอสังขะ
เอ้ยกู
ชายแดน ไทยกัมพูชาเหมือนกันครับฝั่งนี้ ก็รอติดตามชมนะครับว่าเราจะ โชคดีเจอเห็ดมากน้อยขนาดไหนวันนี้ ไปครับ ทุกคน ตอนนี้เรามาเจอเห็ด เห็ดขม เห็ดขมยูคา เห็ดชนิดนี้ ก็จะมี รสขมนิดๆแต่ก็ไปต้มสัก หนึ่งน้ำ แล้วก็รินน้ำออกแล้วก็ กิน อร่อยเหมือนกันครับผม ก็ไปก้อย เหมือนเราลาบเหมือนเราก้อยเนื้อนะครับ แซ่บแซ่บ โอเคครับไปต่อครับ โอเคทุกคนมาเจออีกแล้วครับผม หนึ่งดอก น่าจะเป็น เห็ดหอม ยังสวยอยู่ครับ เจออีกแล้วครับผมเห็ดผึ้ง นี่เห็ดอะไรเอ่ยดำดำ อุ้ย น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเหมือนกัน แต่ว่าโดนอะไรกินไม่รู้ครึ่งหนึ่ง นี่เรามาเจออีกแล้วหนึ่งดอกครับผม เห็ดผึ้ง บริเวณแถวนี้เห็ดผึ้ง เยอะอยู่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอก แต่ว่าสภาพ ก็มันก็น่าจะ โดนฝนฮะเมื่อคืน โอเคครับไปต่อครับ อันนี้เรามาเจอเห็ดน้ำหมาก นี่ครับ เห็ดน้ำหมาก สีจะออก แดงๆม่วงๆ เจออีกแล้วครับเห็ดผึ้ง ดอกโดนอะไรกินไม่รู้ น่าจะเป็นกิ้งกือ หรือไม่ก็ปลวกครับ ทุกคน เราเจอเห็ด เห็ดอะไรวะเนี่ยเห็ดน้ำหมาก หรือเปล่า น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากขาว อันนี้ก็เห็ด ก็เข่าบ่ เขียวๆนี่ เห็ดกอข้าวหรือเห็ด น้ำหมาก โอ้แถวนี้เยอะอยู่ครับ สองดอก อันนี้เป็นเห็ดหลังแหล่หลังแหล่ หลังแหล่ก็คือมัน สีเขียวๆแหล่ๆ เจอเห็ดอะไรครับนี่ โอ้ เห็ดน่าจะเป็นเห็ดหอมครับ ไปต่อครับ โอเคครับทุกคนเรามาเจอเห็ด น่าจะเป็นเห็ดขม ยูคา โอ้ดอกใหญ่มากครับ นี่ครับโอ้สวยงาม สมบูรณ์อยู่ครับ โอเคครับ ไปต่อครับ อันนี้ เห็ดน้ำหมาก ขาว เห็ดน้ำ เออ มันแก่แล้ว อันนี้ยังหนุ่มอยู่ นะครับ ทุกคนเรามาเจอเห็ดผึ้งอีกแล้ว ดอกใหญ่เลย เห็ดผึ้ง ลูกปลวกมันกินครับผม นี่ครับ ดอกใหญ่เบ้อเลย ปลวก กิน น่าเสียดาย แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ โอ้นี่อีกดอกหนึ่งครับ อุ้ยอันนี้ก็ปลวกกินเหมือนกัน
ลืมบ่ปัดเสียเสียกันไหน น่าจะมัดไหวแสง
ปลวกมันกินหมดแล้ว โอเคครับ โอเคครับทุกคน เจอเห็ด อะไรเอ่ยเห็ดหอม ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมมาก แล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ ไม่ขม โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เรามาเจอจอมปลวก มีรูเต็มไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นรูอะไร คอนโดน่าจะเป็นคอนโดปลวก นี่ครับ โอ้มีคอนโดปลวกจริงๆมีจาวปลวกด้วย โอเคครับ
ยืมกระต้าไม่ต้องเด้อ
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เก้าโมง
เตาอ่อน
ยี่สิบเอ็ด
นี่นะในเขตเลยนะอ่าเอาใส่เข่งบ่
มาสรุป
จ้ะ
ผลงานโอ้โห
ถ่ายรูปแน่ดอกง่ายๆนะจับขาจูนตาจากเบิ่งดอกเห็ด
นี่คือเห็ดอะไร
ตัวนั้นได้เป็นอันนั้นก็
มัน ขามัน
ยาวหลังยังว่า
เหี่ยวแห้ง ทุกคนก็ได้คนละนิดคนละหน่อย
เวลาไปถ่ายรูปพุ่นละไปถ่ายที่บ้าน
ไอ้ดะละจอนเด้อเนี่ยโท
ตะกร้านี้ได้เยอะ โอ้โห เห็ด
หน้าของมังนะ
กอข้าวเห็ด
หน้าตาตามอง
เอาบ่
ก็เดี๋ยวเราจะย้ายหมาย
นี่ก็บาคงตาอันระนอยนี่ตาคงแอน
เราจะย้ายป่าไปอีกที่หนึ่งครับ
บุญโมแล้ว
คนนี้เต็มตะกร้าแล้ว คูณเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป ลุ้น
เนี่ยเจ๊ห่อ
ดูอีกป่าหนึ่ง
แกกำหรอ
ติดตามชมครับ
ตาละร้อยห้าสิบนะเห็น
ครับทุกคนตอนนี้เรามาที่ ป่าอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นป่าตาตุม ทางไปน้ำตกอลงกรณ์ครับ ตอนนี้กำลังเข้า เดี๋ยวเราไปลุ้นดูนะครับว่าเราจะเจอ เห็ด มากน้อยขนาดไหน ติดตามชมครับ ทุกคน เรามาเจอเห็ดผึ้ง ดอกใหญ่หนึ่งดอก โอ้ย นี่ครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ แก่แล้ว ดอกสวยอยู่ครับแต่ว่ามัน ยังใช้ได้อยู่ เราไปทำ เชื้อ ไปต่อครับ คนเรามาเจอเห็ด อะไรเอ่ย จะเป็นเห็ด เห็ดขม เห็ดขมยูคานะครับ โอเคครับไปต่อครับ โอ้ยเรามาเจอเห็ด หลังแหล่ สาลาวเขาเรียกเห็ดหลังแหล่ครับ กำลัง โผล่ขึ้นมา สวยงามมาก สีเขียว อืมเจออีกแล้วครับผม นี่น่าจะเป็นเห็ดหอม อยู่ บริเวณทางเดินนะครับนี่ โล่งๆเลยครับ สองดอก สวยงามมากครับ โอเคครับ อันนี้เห็ดอะไรทุกคน โอ้ น่าจะเป็นเห็ดหอม อันนี้ก็รสชาติดีนะครับ เห็ดหอม โอเคครับทุกคนตอนนี้ ฝนกำลังโปรยปลายลงมา เราก็คงต้องออกจากป่าก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมืดแล้วก็ จะหาทางออกไม่เจอ ครับ เสียงฝน เดี๋ยวคง พักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่าย เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกครับผม ติดตามชมครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้ว เนื่องจากว่าฝนตกหนักก็เลย วันนี้รีบกลับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหนุ่มภูธรออนไลน์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ